สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ปล่อยซิงเกิลใหม่ต่อเนื่องสำหรับลูกทุ่งสาวสายฮาเจเน็ตเขียว แต่ซิงเกิลที่ปล่อยออกมาก็คุมคอนเซปต์ตัวเองมากค่ะ เพราะปล่อยมาเป็นเพลงแปลงทั้งนั้น ว่าแต่ล่าสุดที่ปล่อยออกมาเป็นเพลงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
งานเพลง เพลงแปลงเกี่ยวกับก๊อปปี้แปลงก็จะเป็น สหายกูลา
ค่ะ
ของเขามีสหายสุราใช่ไหมคะของเรามีสหายกูลาลาตอนไหนลาตอนเช็คบิลนี่แหละค่ะตอนกินนะเพื่อนกัน
ค่ะ อืมอืม
ตอนกินเนี่ยนี่เลยแต่ตอนจ่ายเนี่ยหายหมดเป็นก๊อปปี้เพลงแปลง
ค่ะ
เป็นเพลงแปลงอีกเรื่องหนึ่งของเขาเป็นสหายสุราของเราก็เป็นสหายกูลากินเหมือนกันแต่ก็จะลากันตอนจ่ายตังค์ของพี่เนี่ยจะเป็นมีกงมีกลอนเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม อือฮึเห็นพี่เขียวทำเพลงก๊อปปี้มาค่อนข้างเยอะมันมีคนมาว่าเราบ้างไหมว่าแบบทำไมต้องไปก๊อปปี้เพลงคนอื่นเขาด้วยหรือว่าแบบต้องไปแปลงเนื้อเพลงให้มันออกมาเป็นแบบตลกตลกมีไหมเคยเจอแบบนี้ไหมพี่
ตอนแรกๆก็จะมี หลายๆคนที่จะเป็นแฟนของต้นฉบับ
ค่ะ
ที่เขาดังๆอะไรเงี้ยเพลงดังๆที่เป็นต้นฉบับถ้าไม่ดังเราไม่ก๊อป
อืม
ถ้าไม่ดังเราไม่เปลี่ยนเรื่องคนก็จะสนุกสนานเอามาแปลงได้ไงเอามาเปลี่ยนได้ไงใครเป็นคนแต่งโอ้โหโคตรเซียเลยแต่งได้ไงฮ่าอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะได้รับคำชมมากกว่า
อืม ได้ไปขออนุญาตต้นฉบับเขาก่อนไหมก่อนที่เราจะเอามา cover อะไรเงี้ยได้คุยกันก่อนไหมคะ
บางคนจะคุยบางคนถ้าเห็นตัวก็จะคุยค่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะขึ้นเครดิตตอนท้ายให้ต้นฉบับเป็นอันนี้ คนแต่งเป็นอันนี้วงนี้วงนี้ร้อง cover โดยเจเน็ตเขียวแปลงโดยเจมส์จิรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมี
อืม
เราจะขึ้นเครดิตให้ทุกครั้งที่ไม่ใช่เพลงแปลงนะคะตอนนี้มีอยู่นะคะ3เพลงครับ ยังถ่าย music ไม่ได้เลย
<laughs>
ตอนนี้กำลังหาสตูถ่ายแล้วก็เสื้อผ้า หน้าผมต้องเตรียมพร้อมค่ะ
อ่าแสดงว่าปีนี้จะได้ฟังสามเพลงใหม่แล้วก็เพลงแปลงอีกเยอะแยะ
3 เพลงค่ะ เพลงแปลงนี่อยู่แล้วเพลงแปลงน่าจะมีอยู่ประมาณในช่องกระบอกเสียงมิวสิกน่าจะมีอยู่ประมาณ13เพลง13 14เพลงนะคะ
รอติดตามผลงานของลูกทุ่งสาวคนนี้ได้รัวๆเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย